สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ภาพรวมนะคะ สถานการณ์จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็จะไม่ติดขัด มีความเรื่อยๆ สบายๆ แล้วก็เกี่ยวกับความสบายอกสบายใจ มีความพอใจเป็นหลักเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะบางรายก็จะได้ทำตามใจตัวเอง หรือว่ามอบสิ่งที่ตัวเองอยากซื้ออยากได้มานานในสัปดาห์นี้นะคะ การงานนะคะก็เป็นไปตามภาพรวมก็คืออาจจะเรื่อยๆเฉยๆสบายๆบ้างนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังละเอียดรอบคอบในการทำงานเพื่อที่จะไม่ได้กลับมาแก้ไขในภายหลังนะคะ บางรายก็มีเกณฑ์เดินทางไปด้วยทำงานไปด้วยหรือว่าได้ติดต่อเกี่ยวกับการข้ามจังหวัดต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ คนที่เราติดต่อด้วยอาจจะอยู่คนละพื้นที่กันแบบนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวกุมกำลังก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆอย่างช้าๆนะคะ แต่มั่นคง เรื่องของการเงินนะคะ มีเงินไหลเข้ากระเป๋าก็จะทำให้รู้สึกดี เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเพื่อยานพาหนะนะคะ อาจจะมีการซ่อมแซมตกแต่ง ซื้อของนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก็ขอให้ใช้จ่ายบริหารให้ดี สุขภาพโดยรวมทั้งกายและใจแฮปปี้ดี เป็นสัปดาห์ที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่ป่วยก็จะฟื้นคืน คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ความรักพัฒนาอย่างช้าๆ มีเกณฑ์ได้เดินทางและพบรักหรือว่ามีความรักที่ก่อตัวขึ้นนะคะ จะพบรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วดูใจกันมานานนะคะ ก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน หรือว่าเกี่ยวกับงานเลี้ยงนะคะ การซื้อของเข้าบ้านเป็นของกินของใช้ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ราบรื่นนะคะ สำหรับชาวกุมในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ